โหรังนี้ อยู่หลืบอยู่ซอกหลืบมากเลยอ่ะ โอ้โห คนแย่ใช้ความสามารถ โอ้หล่นลงกระทบหลังคาดังป๊อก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 เลยค่ะคุณยาย
เม็ดใหญ่บ่คุณหมอ
เม็ดใหญ่ค่ะ
ใช่เหรอ
นั่นไงฟังเสียงมันหล่นลงใส่หลังคาบ้านสิ ดังป๊อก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 เลย นั่นเห็นไหม ลื่นเสียงกิ่งไม้ มันไม่เห็นเลยใบไม้บังหมดเลยนี่ถ่ายคลิปอะ
แล้วลงจังไดละบัดนี้
มันเข้าอยู่หมอ มันเลยไปแล้วนะหนา
ไม่ค่อยหาวิธีลงมันอยู่ แย่งเขาสิติดได้บัดนี้
อ๋อ เอาแย้งลงไม่ได้เลยบาดนี้
โอ้ย
ดูสิ เอาแย้งคาแล้วมันเอา โอ้โหโอ้โห โอ้โหเล่นบทโหดเลย
โอ้โหมันบ่ลงให้เจ้าดอก โอ้ยเสียทิม
ดูสิ สำเร็จไหม พิสูจน์ซากหน่อยสิ
โบ่หลายคุณหมอ
ไหนดู
ไข่น้อยล่ะ
นี่มันยังไม่ตรงยายไข่น้อย
เนาะ ไม่ไข่ยาวมันบ่ตรง ไปเบิ่งต้นประดู่ไหม คุณหมอไปเบิ่งไหม ข้างดูพุ่น
ไหน
ต้นดูพุ่นล่ะ
มันห้างแล้ว
โน่นใดเทิงพุ่นใด
อ๋อ อ๋อ
มีอยู่สองลังใหญ่โน่นใด ค่อยว่ายังอันใหญ่สุด อันนี้มันห่างหมดบ่น อันนี้มันมีใบเขียวอยู่ด้วยเนี่ยห้างอยู่
ห้างแล้ว ไม่มี
โอ้โห ยังนี่คุณหมอ
เออมีไข่อยู่
ไข่ตรงแล้วเด้อ
ตรงจ้ะตรงแต่ลังนิดเดียว
โอ้โห
โอ้ ทั้งแม่ทั้งลูก
โอ้เห็น
ดูสิรังนี้ โอ้
โอ้ ล้าง
หางแล้ว
เห็นบ่ เดี๋ยวค่อยสิ
โอ้ย มันก็อยู่หลืบเถอะเนาะ
ค่อยสิหมุน
หาแหย่เลาะบ้านนี่
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว มีไข่ไหม
ว้า มันใหญ่ส่ำนี้แหละ
โอ้
แต่แม่มัน
มีแต่แม่ ไม่มีไข่เลยอะ
อันเด
มีแต่แม่
โอ้ย สวิงเฮาคือพับ
มีแต่แม่มัน
ฮั่นเด โอ้ย แต่สวิงเฮานี่พับคุณหมอ
พับกะย่าดอก ปากมันอันนั้นอยู่ แม่มันเยอะ
โอ้โห จะเบิ่งแม่ เบิ่งแม่ มันเป้งอยู่บ่นะ ที่มันหล่นน่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เบย
เบิ่งแม่
เบย ไปดูซิ ไปดูซิ ไหนจะไปดูพิสูจน์
โอ้
เดี๋ยวนะ
เบิ่งแม่
พิสูจน์สิ โอ้ย ไม่มีเลยยาย
บ่มีบ่
ไม่มี นิ่ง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  โอ้ เออ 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 ไม่มี มีแต่แม่มัน